สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะบ่ได้เจอกันหลายมื้อค่ะ พอดีอั่นกลับบ้านนะคะ กลับบ้านบ่มีเวลาค่ะบ่มีเวลาอัดคลิปเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้ส้มตำค่ะผักชีลาวค่ะผักชีลาวมาแต่บ้านเฮาเลยค่ะ แล้วก็ต้นหอม ผักกาดหินค่ะผักกาด ผักกาดซอยค่ะ มาแต่บ้านเบิดเลยค่ะ แม่ปลูกไว้เนาะค่ะ มาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ มื้อนี้ ได้ของมาแต่บ้านเนาะค่ะ ตำบักหุ่งค่ะ ผักชีลาวบ้านเฮาหอมๆเลยค่ะ มาค่ะคำใหญ่ๆนำกันเลยค่ะ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อ ยากค่ะ ไปว่าสิอัดคลิปก็บ่มีเวลาค่ะ มาค่ะคำใหญ่ๆนำกันเลยค่ะ อืมแซ่บ ข้าวเจ้าค่ะมื้อนี้ กลับมาฮอดดึก บ่ได้มาข้าวค่ะ ตำบักหุ่งอั่น ใส่บักกอกค่ะ ลกมา ดึงมาถึงหากมันเลยค่ะ มาค่ะ ผักบ้านเฮาปลูกงามงามค่ะ แม่ปลูกไว้ สดๆเลยค่ะ ทั้งสดทั้งหอม ใส่บักกอกสองหน่วยคือเก่าล่ะค่ะ ยามนี้อยู่บ้านเฮาสิปลูกผักเนาะค่ะ ปลูกต้นหอม ปลูกผักชี ปลูกผัก อั่น กาดเนาะค่ะ ปลูกผักปลูกพริกค่ะอยู่บ้าน ใส่อ่อมเนาะค่ะ ผักชีลาว ไปบ้านน่ะของกินบ่อึดบ่อยากเด้อค่ะ จักว่าหอยจูบหอยโข่งค่ะ จักว่าหนู จักว่ากบเนาะค่ะ ปลาก็หลายหลาย กินบ่เบิดหรอกค่ะตำหลายอยู่ค่ะ หน่วยหนึ่ง ตำเบิดทั้งหน่วยเลยค่ะ บักหุ่งได้มาแต่บ้านค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ